ทุกคนรู้หรือไม่คะว่า โรคอาหารเป็นพิษเกิดจากการกินอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนพิษของเชื้อโรค แบคทีเรีย ไวรัส และพยาธิ สารพิษหรือสารเคมีมักพบในอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆ อาหารไม่สะอาด และอาหารที่ปรุงไว้นานแล้วไม่ได้มีการแช่เย็น หรือนำมาอุ่นก่อนรับประทาน ทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ดีและเพิ่มมากขึ้น สำหรับอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอาหารเป็นพิษ ที่ประชาชนควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ มี 10 เมนูดังนี้ ลาบหรือก้อยดิบ ยำกุ้งเต้น ยำหอยแครงหรือยำทะเล ข้าวผัดโรยเนื้อปู อาหารหรือขนมที่มีส่วนประกอบของกะทิ ขนมจีนน้ำยา ข้าวมันไก่ ส้มตำปูปลาร้า สลัดผัก น้ำแข็งที่ผลิตไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งเมนูอาหารเหล่านี้ควรรับประทานเฉพาะที่ปรุงสุกใหม่เท่านั้น ควรรับประทานภายใน 2-4 ชั่วโมง หลังจากปรุงเสร็จ และหากมีกลิ่นที่ผิดปกติ ไม่ควรรับประทาน ส่วนประชาชนทั่วไป ขอให้ยึดหลัก สุก ร้อน สะอาด โดยรับประทานอาหารสุกใหม่ด้วยความร้อน ไม่มีแมลงวันตอม ล้างมือด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆ รักษาสุขอนามัย จะช่วยป้องกันโรคอาหารเป็นพิษได้ สำหรับอาการของโรคอาหารเป็นพิษ จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ถ่ายอุจจาระ ปวดหัว คอแห้งกระหายน้ำ หรืออาจมีไข้นะคะ วิธีการช่วยเหลือเบื้องต้น ควรให้สารละลายเกลือแร่ ORS หรืออาหารเหลวมากกว่าปกติ เพื่อป้องกันการขาดน้ำ หากอาการต่างๆข้างต้นไม่ดีขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์ทันที กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี